ย่าแพรวๆมากอะไรพี่แค่นั่งกิน หมูผัดกะปิให้ทุกคนดูแพรวๆแล้วหรอ รอไข่เจียวใช่ไข่เจียวไม่มา พี่ย่าทำอาหารเก่งไหมทำไม่เป็นน่ะ จะ200,000แล้ว200,000แล้ว โอ้ยทุกคนเก่งมากเลยขอบคุณนะคะ1,500มีกี่ที่นั่งเหรอคะ ไม่รู้ว่า ไม่แน่ใจเลยอะทุกคน บัตร 4,500 เหรอคะ น่าจะมี15หรือ20ใบเนี้ยแหละถ้าจำไม่ผิดนะวันนั้นนั่งประชุมกันจำไม่ค่อยได้อะ เมื่อแต่นั่งจีบ คุณปณิตาอยู่เลยไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่ ลีอากับแคนนี่อยู่ด้วยกันแล้วน่ารักมากเพราะวัยเดียวกันนะเนาะ น่ารักค่ะ คนหนึ่งซนๆหน่อยคนหนึ่งก็เงียบๆเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ที่มันลงตัว ไม่มีแฟนอยู่ด้วยลงเลย วันโทรหาแฟนเหรอใช่สิค่ะเขาก็โทรกันเกือบทุกวันแหละ วันนี้คุณปณิทำอะไรอยู่นะคุณปณิ ยังไม่ได้คุยกันเลยวันนี้
หนิงปณิตาอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในใจ
โอ้
วันนี้ไม่เจอกันเดี๋ยวจะเจอกันวัน ที่ 4มีนัดกัน